ยัง
ดีไซน์
มาเมื่อคนไม่แต่น้องดีใจผู้เดียวบ่
ดีไซน์ดูกล้องหน่อย
ดีไซ น์
ให้พ่อลงช่องหน่อยลูก
โอ้โหโอ้โหวันนี้ทำไมสดใสจังเลย
ไม่แต่น้องดีใจผู้เดียวบ่ได้หาผมน้ำมู
เออ
หมูเข้าเฮ็ดจกเบิด
โอ
เจ๊
้
ข่าว
ทำไมสดใสจังเลยลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูก
ให้จะทำบ้าอยากบอกบ้า
นี่ไง
โน่นน้องเกียวอ่ะ
พี่เกลไอ้สดใสจังเลยเหรอลูก
อืม
นี่พี่พลอย
อ่าพี่พลอย
เอ๊ะ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
โอ้โหสดใสจังเลย
วางจะคำมาจากดอกเฮียน
ยิ้มหน่อย
ได้จอเข้า
ไห
ได้บ้านนี้มุนไป
มาไปแล้วไปแล้ว
อ้าวดีไซน์ สดใสเหรอลูก วันนี้สดใสเหรอคะ
ออกไปข้างนอกนะรถเยอะนะ
โอ้สดใสจังเลย นี่ไง นี่ไง
ที่บ้านนี่นะ
อะไรคะลูกเออหนูดีใจ
นี่แหละทุกวันเข้าบ้านก็อย่างเงี้ย
เออ
อยู่ข้างนอกแล้วไม่สดใส
หนูดีใจเหรอคะ
น้อง
โอ้
เอาพี่เกลก็เรียกน้องเหรอลูก
เอาเอาไปอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้ๆ
อ๋ออ่ะ นี่ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูตอนโต ถ่ายวิดีโอตอนเด็กไว้ให้ดูตอนโตนะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
อ่า
เฮ้ยพี่เกล
บ๊ายบายด้วยลูก
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้พ่อลงช่องด้วยนะวันเนี้ย้
อันนี้ดีไซ น์โอ
นะให้พ่อลงช่อง พ่อไม่เอาที่ใส่
ถ่ายวิดีโอให้ดูตอนโตนะเด็กๆนะ มาเล่นสวนกันนะ
ดีจังเลยสบายจังเลย นี่ไงคนสบายจริง
อ๋อได้ยินเสียงเพื่อนอีกแล้ว
หนูมองพ่อเหรอคะลูก
มองพ่อ โอ้โห อ้าว
น้องเกลจะได้เต็มจอเขาหมดเลย
จ้าเอ๋
<laughs> พี่เกลยิ้มเก่ง พี่ชายยิ้มใส่กล้องหน่อยลูก
เออคนนี้เป็นยังไงเอ่ย
ยิ้มดิลูกยิ้ม
หืม เจอกล้องแล้วดูอย่างเดียว รถมานะคะ
เดี๋ยวเอาไว้กลับบ้านเราไปใหม่พี่โบถ่ายของลูกนะ เดี๋ยวเอาพี่บุตันขับมาลงช่องเลยด้วย
ดึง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 
ตำลุงมั่งดีกว่า
เกล พี่เกลตบมือหน่อย
ตบมือลูกตบมือเร็วตบมือแป๊ะแป๊ะ
ตบมือแปะๆหน่อย
ตบมือตบมือแปะแปะ
ดีไซ
อ่ะตบมือแล้วตบมือแล้ว
น์
ดีไซน์ยิ้มดีไซน์อ่ะยิ้มเลยลูก
ดูพ่ออย่างเดียวไม่ยิ้มเลย อ้าวบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายแล้ว
นี่ไงทำแล้วทำแล้ว
พี่เกล
บ๊ายบายลูก
มองบ้านตัวเองอย่างเดีย้ว
พี่เกลเอ ยนี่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  มองนั่นกังหัน นี่ไงคนนี้ บ๊ายบาย
ทำก่อนทำก่อน
น้องดีไซน์อีกสองเดือนก็ได้กินแล้วข้าว
บ๊ายบา ย
อย่าลืมนะวันที่ยี่สิบหกให้จับข้าวสารที่ใครเขาบอก
จับไปรอบนึงแล้วเนี่ย
บอกว่า
ให้จับวันเกิดเหรอ
ให้จับวัน นกเขาบอกก็ว่า
เกิดอ๋อ